ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพามา อั่น ปลูกผักแป้นเนาะค่ะเนาะ ปลูกผักแป้นลงถุงดำลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ค่ะ สำหรับการปลูกนี่เราก็บ่ได้เฮ็ดหยังยากเนาะค่ะเนาะ เราก็เฮ็ดแบบง่ายง่ายเรานี่ล่ะ ค่ะ เราก็ เราก็ขุดหลุมก็ลงถุงเลยเนาะค่ะเนาะ สำหรับผักแป้นรากเราก็บ่ได้ตัดเนาะค่ะ เพราะว่ามันมีหัวอยู่แล้วเนาะสำหรับผักแป้นค่ะ เราก็สิปลูก ขยายพันธุ์ลงถุงดำไว้ เราก็เอามาแบ่งแบ่งเอามาใส่ถุงดำซะก่อนเนาะค่ะเนาะสำหรับผักแป้น เดี๋ยวเราสิปลูก สิปลูก ปลูกในถุงดำเลย เราก็เอามาแบ่งแบ่งแบ่งไว้ซะก่อน เพราะว่าเรา เราถ่ายเนาะค่ะเนาะ เราบ่มีขาตั้งกล้องหั้นนะ เราก็เลย ใส่แยกแยกแยกใส่ถุงไว้จั่งซี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ ค่ะ สำหรับกุยช่ายนี่เราก็ปลูกเทื่อเดียวก็เราก็สามารถที่จะปลูกได้ในระยะยาวเลยเนาะค่ะเนาะ ก็สิแตกกอแตกหยังออกมาเพิ่นก็สิเป็นหัวเนาะ ค่ะ สำหรับกุยช่ายนี่เราก็ตัดเอาใบมาผัดใส่หมูใส่ไก่ก็ได้เนาะค่ะเนาะ หรือบ่ก็เฮ็ดขนมก็ได้ ขนมกุยช่าย ส่วนมากนี่เราก็สิเอามาตัด ตัดมาผัดจั่งซี้ เอามาผัดใส่หมูใส่ไก่หรือบ่ก็ใส่ อ่า ใส่ผัดเส้นจั่งซี้นะค่ะ ใส่ผัดเส้นก็ได้ หรือบ่ก็ใส่ผัดไทยเนาะค่ะเนาะ <coughs> สำหรับกุยช่าย จั่งว่าเราก็เริ่มขยายออกมาหลายแล้วก็ คันว่ามันติดหลายมันอันนี้แล้วเราก็สามารถที่จะแบ่งขายได้เนาะค่ะเนาะ อันนี้เราก็มาลองเบิ่ง ซำใส่ถุงลองเบิ่งเนาะค่ะ ช่วงนี้ก็หน้าฝนก็สิติดอยู่ ก็สิติดง่ายอยู่ พอเพิ่นติดแล้วเราจั่งสิเอา อั่น เอาขี้วัวมาใส่เนาะค่ะเนาะ ให้เพิ่นติดซะก่อน ปลูกเสร็จแล้วสำหรับกุยช่ายถุงดำ ค่ะ ปลูกก็ปลูกง่ายๆนี่ล่ะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ สำหรับการปลูกกุยช่าย ขอบคุณนะคะที่กดติดตาม ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ